สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับหลังจากที่เพชรคฑาวุธเถื่อนประยูรนะครับแชมป์50 สมัยรายการดวลเพลงชิงทุนได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดของแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับและก็ได้มีการเผยภาพบน Facebook ส่วนตัวร่วมเฟรมกับครูสลาคุณวุฒินะครับซึ่งหลายๆคนนั้นเห็นแล้วก็ดีอกดีใจชื่นอกชื่นใจไปตามๆกันนะครับหลังจากที่รอคอยวันนี้มาเกือบ 1 ปีกว่าๆด้วยกันโดยก่อนหน้านี้นะครับตัวของเพชรคฑาวุธเองก็ต้องบอกว่าเป็นสายมูมากๆนะครับเพราะว่าเดินทางไปทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆนะครับรวมถึงเพิ่งจะถวายเทียนพรรษาไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วยนะครับล่าสุดตัวของเพชรคฑาวุธเองนะครับได้เดินทางไปกราบพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะสังเกตได้ว่าเพชรคฑาวุธเองได้มีการถ่ายภาพเบื้องหน้าของแท่นบูชาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่ามะอะอุนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยังจันทังปมุจจสุได้มากราบหลวงปู่แล้ววันนี้ขอให้ลูกมีแต่สิ่งดีๆท่วมท้นในขณะที่แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามนะครับอาทิขอให้สิ่งดีๆจงหลั่งไหลมาหาน้องเพชรแบบรัวๆเลยนะลูกจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปครับอีกข้อความนะครับบอกว่าอนุโมทนาสาธุสาธุขอให้น้องมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วฟ้าเมืองไทยและต่างประเทศค่ะขอให้เฮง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 ปังปังดังๆอีกข้อความระบุว่ายินดีด้วยครับขอให้น้องเพชรดังๆปังๆครับรอชมผลงานเพลงใหม่ของน้องเพชรศิษย์รักครูสลาไม่ผิดหวังครับน้องใหม่แกรมมี่โกลด์และอีกข้อความนะครับบอกว่าสาธุสาธุขอให้หนูพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตตลอดไปครับนี่คือข้อความบางส่วนนะครับที่แฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ล้นหลามนะครับหลังจากนี้ไปนะครับมาติดตามผลงานทางแกรมมี่โกลด์ของเพชรคฑาวุธนะครับว่าจะมีอะไรมาให้พวกเราได้ติดตามรับชมกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ